ครับ 8 ครับ
ขุนทอง
9 ครับ
มีของผมไหมครับ
10สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราได้รับกล่องพัสดุนะครับ มาจากคุณแม่ยุพินนะครับผมส่งของมาให้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับผม
ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุพินมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้กับบ้านสามขุนนะคะ ก็ขอบารมีพระครูประกรรมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ยุพินนะคะ คนในครอบครัวขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนปลอดโรคปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มาแล้ว
ออกมาเลยครับ เดี๋ยวให้น้องต่ายอ่านให้ฟังนะครับแม่
นี่นะคะ เสื้อยืดแขนยาวใส่เล่นทำนาทำสวน12ตัว เสื้อแม่บ้านใส่อยู่บ้าน10ตัว กางเกงผู้ชายใส่นอนใส่นั่ง ใส่อะไรนี่ ใส่นอนใส่นั่ง15ตัว กระเป๋าย่ามลายไทยแจกควาน ให้4อันหรือเปล่าคะ
อ๋อนี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่
โอเคค่ะ
ครับ
แจกควานให้ใส่ทิป <laughs> แม่บอกสวยกระเป๋าลายไทยสวยค่ะแจกควาน
ครับ ครับ
ก็มีควานมี4อันก็ควานช้าง4 เชือก
อันนี้ควันก๊อฟอันหนึ่งครับ
อันนี้ของควานขุนทองนะคะ
เนาะ อันนี้ของควันเมฆครับ
อันนี้ ควาน
เดี๋ยวแจกเลยนะครับ
ขุนแสนล้านนะคะ
ครับ อันนี้
ดูขุนทอง
ของ ควานรักนะครับผม
ควานรักพี่ขุน
อันนี้ของ ขวัญแจ็ค
ของควานแจ็คพ่อใหญ่ทองคำนู้นขุนทองบอกไหนมีอะไรให้ผมบ้างคร
ครับ สี่เชือก เดี๋ยวอันนี้เอาไปัให้ขวัญแจ็ค
บ
ถอย
โอ้อะไรถอยมาถอยมาเร็ว
ต้องถอย
ขุนทองบอกอยากช่วยแกะ
โอนวัวโอนวัว ครับผม
นี่นะคะ แล้วก็ ค่านมค่าขนม3ขุนอีก300คะแนนค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ นี่ครับผม ครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ
เอาออกมาดูนะคะ
นี่ครับ
เสื้อแม่บ้าน 10 ตัวใช่มีเสื้อแม่บ้าน10ตัว
นี่เสื้อบ่ เอา1ครับ2ครับ
นับแยกออกเพราะว่าเวลาแจกจะได้รู้มันมีทั้งกางเกง
3 ครับ 4ครับ 5 ครับ6ครับ7ครับ8ครับ9ครับ10ครับ
เสื้อแขนยาวใส่ทำนา12ตัว
อันนี้กางเกงครับกางเกงก่อน
กางเกงทั้งหมด15ตัวค่ะ
เอา1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5ครับ6ครับ7ครับ8 ครับ9ครับ
ขุนทอง มีของผมไหมครับ
10ครับ
แล้วก็เสื้อแขนยาวให้ครบ15
11 ครับ 12ครับ
แล้วก็จำสีด้วยเด้อเวลาเอาไปแจกเขา
13 ครับ 14ครับ15ครับ
ต่อไปเสื้อยืดแขนยาวใส่ทำนา12ตัว
1ครับ2ครับ
สีเขียวสะท้อนแสงมาก
3ครับ 4ครับ5ครับ6ครับ7ครับ8ครับ9ครับ10ครับ11ครับ12ครับครบนะครับ
ครบหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราจะไปแจกกันเลยนะครับผม เนาะ นะครับ
ดูขุนทองบอกมีอะไรบ้างครับ
ครับผมควาญรักนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่ยุพินนะครับผมที่ ส่งของมาให้เราไปเป็นสะพานบุญนะครับแจกให้ชาวบ้านแล้วก็แจกให้น้องๆควานด้วยนะครับผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับก็ขอให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผมให้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับผม ก็ขอให้พระครูประกรรมนะครับตามปกปักรักษานะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่ยุพินนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเราจะแจกให้กับน้องๆในทีมงานกันก่อนเนาะ
ครับ แจกให้พี่เลี้ยงก่อนครับผม
พี่เลี้ยงนะคะ
ครับ เอาให้ น้องก๊อฟครับ
อ้าว น้องก๊อฟนะคะ
น้องก๊อฟครับ ให้น้องๆในทีมงานก่อนนะครับผม น้องภูมิครับ
น้องภูมิค่ะ
ครับ น้องบีครับ
ไปน้องบีค่ะ ดูขุนทอง
ครับ
ขุนทองบอกมีอะไรให้ผมช่วยไหมพ่อ
น้องเอิร์ธครับ
เอออยากแจกวะลูกผมอยากช่วยแจก
มีอะไรลูก
อันนี้ของน้องเอิร์ธค่ะ
ครับ แล้วก็ ของ ควานใหม่ขุนเงินนะครับ หนึ่งตัวผมรับไว้แทนนะครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็น้องเมฆใส่ได้ไหมนี่ ใส่ได้ไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าใส่ได้ก็เอานะครับ
ลองแกะดูของน้องเมฆใส่ได้ไหมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ
ลองแกะดูก่อนนะคะ เกงกีฬาไว้ใส่นอนสบายเลย
ใส่ได้ไหมครับ
แม่นสิได้อยู่บ่
ได้อยู่พอได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะคะ <laughs> น้องเมฆนะคะ
ได้ให้น้องเมฆด้วยนะครับ
น้องเมฆตัวนะคะ
เอาไอ้หนูจะเอาด้วยบ่ลูก
คุณทองอยากใส่ด้ว
ฮะ เอาสวัสดีครับก่อนเอาไหม
ย เอ๊ะ
หนูใส่ไม่เป็นดอกลูก
อยากใส่ด้วยคร้
โอ
ั
ย
บโอ้
ลูกตัวน้อย
มีอะไรให้ผมใส่บ้างครับ
เดี๋ยวตัวหนึ่งฝากไว้ให้น้องออโต้นะครับ ให้ขวัญแจ็คขวัญแจ็คมาเอาไว้ให้น้องออโต้หน่อย
เยอะเยอะเยอะดูวุ่นวายกันมากเลยค่ะ
ออโต้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝากให้น้องการ์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ
กัดตัวหนึ่งนะคะ
ออโต้แล้วก็
เอา
ออโต้ครับเอาฝากไว้ให้น้องออโต้นะครับขวัญแจ็คั
คร บ สวัสดีครับ
นี่นะคะฮันแจ็คนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับกางเกงกีฬาครับ
โอ้สวยมากเลยครับ
แล้วก็ เดี๋ยวนี้ฝากไว้ให้น้องการ์ดนะครับ ให้น้องเมฆเก็บไว้ให้นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
วุ่นวายกันมากเลย
ไป
ก็ โอ้โหอยากรู้ครับอยากรู้ หนุ่มๆมาขอบพระคุณคุณแม่ยุพินหน่อยเร็วแม่ยุพินให้ค่าขนมด้วยนี่
มาไปไหนดูโอ้โห
มา โอ้
วุ่นวายเหลือเกินครับ
วุ่นวายกันมากพี่ขุนบอกอะไรก็ไม่รู้แม่
เอาขอบคุณครับก่อนเร็วขุนเงิน
ครับเลย
พี่ขุนครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
เสียงหวาน
เอ๊
เออ
ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวมอบให้ควานแก๊กอีกหนึ่งตัวนะครับผม
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวให้ควานแก๊กขอบพระคุณนะครับ
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับแทนน้องๆในทีมงานที่ลงเงินแล้วก็แทนจากใจของผมและ พ่อใหญ่ทองคำนะครับผมก็ ขอบพระคุณแม่ยุพินนะครับผมที่มีเมตตาต่อครอบครัวของเราแล้วก็ครอบครัวของสีดงเงินแล้วก็น้องๆในทีมงานนะครับผมที่มอบเป็นกางเกงแล้วก็กระเป๋า นะครับผมก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมให้ร่ำๆรวยๆนะครับให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมให้ร่ำรวยเงินทองครับ ให้บุญไหลกอง ให้ทองไหลมาครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ยุพินมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ให้เด็กๆนะคะเตรียมตัวไปแจกของนะคะ นี่นะคะ พร้อมกันหรือยัง เติมพลังกันก่อนนะคะเดี๋ยวกินกล้วยเติมพลังกันก่อนเนาะ ดูขุนทอง ขุนทองนี่ตอนแกะของนี่โอ้วุ่นวายมากค่ะ อยากรู้อยากเห็น อยากไปช่วยเขาแกะนะคะ ขอเติมพลังก่อนครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุพินอีกครั้งนะคะ ที่ เมตตาต่อทีมงานแล้วก็ต่อชาวบ้านนะคะ ก็ขอผลบุญนี้ส่งผลให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนปลอดโรคปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุกับคุณแม่ยุพินด้วยนะคะ มีของมาแจกให้เรื่อยๆเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้พาทีมงานนะคะ เตรียมเดินไปแจกของกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะแจกช่วงเย็นหน่อยคนก็จะ เริ่มเข้าบ้านนะคะ ไปเดินเดินเดิน เดินไปเลยครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ให้น้องๆเดินไปเลยนะคะ ของเราก็จะเอา ใส่ซาเล้งไปนะคะ เตรียมเดินได้เดินออกกำลังกายกันไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายในหมู่บ้านเนาะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อน ส่วนในคลิปแจกของก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ นี่ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ